ลองดูนะครับ ตรงนี้มันหลายรอบแล้ว มันขึ้นนะ น่าจะ พีคอก เดี๋ยวลองดู อะไรเอ่ย มันมีมากัดด้วยเมื่อกี้เนี่ย ไล่ชาร์จอยู่ ขึ้นอีกอะ เหมือนจะโดนกัดอะ ฟองขึ้นเลยอะ อาจจะช้าไป โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนะครับ อะไรเอ่ย ไอ้ย่า ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกชะโดชะโด ชะโด นี่ไอ้ป๊อกน้อย เดี๋ยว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 ให้ดูนะ ให้ดูนะ เดี๋ยว ไอ้ป๊อกน้อยไอ้ป๊อกน้อยดู นี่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 ชะโด ชะโดกัด โดนชะโดเลยนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยว ถ่ายรูปให้เพื่อนดูกัน แป๊บนึงแป๊บนึง ป๊อกน้อยนะครับ ชะโดน้อย นี่ นี่นะครับก็คือ ลักษณะของชะโด ก็คือปากจะแหลมนี่หางโคนหางจะใหญ่นะครับ โดนป๊อกน้อยละ ก็ว่าอยู่มันไล่กัดหลายรอบมากเลยนะครับ นี่ครับโดน โดนเหยื่อฟุ้งฟิ้ง นี่ นี่โดนเหยื่อ ดูนะโดนเหยื่อฟุ้งฟิ้งตัวนี้ ใส่ผู้หางหน่อยหนึ่ง แล้วก็ชะโดป๊อกน้อย เดี๋ยวขอ ขอเอาถ่ายรูปอวดเพื่อนหน่อยนี่นะครับเดี๋ยวเรา จะปล่อยนะครับ ป๊อกน้อย ชะโดป๊อกน้อยนะครับตรงนี้ ว่าแล้วอะไรไล่กัดไล่กัดนะครับ ฟองฟอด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 เลย ไล่กัด ตีตีบะตีช้าไม่กัดนะครับต้องตีไวๆนะชะโด ไป